คู่รักสุดฮอต โชว์โมเมนต์สวีทคบนานแล้วแต่บางคนยังยินดีทั้งน้ำตา อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานสำหรับนิก คุณาทิพย์ ปิ่นประดับ และหวานใจ รอดา ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 2 ปี เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วได้โพสต์หวานซึ้งในวันครบรอบรักกันไปแล้ว และเราจะเห็นโมเมนต์สวีทของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขา ล่าสุดวันนี้วันที่ 1 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 66 หนุ่มนิกได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปน่ารักรักคู่กับบรดา ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอปนิกในเปียเป็นคลิปขอชาร์จแบตโดยสาววอนดาก็ได้วิ่งไปกระโดดให้หนุ่มนิกอุ้มทันที พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลิงที่ไหนครับ งานนี้ทำเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างกดไลค์ คอมเมนต์แซวความหวานของทั้งคู่จำนวนมาก และสาวๆบางคนก็ยินดีกับความรักที่น่ารักมากๆของทั้งคู่